สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับโจทย์เรื่องของแรงเสียดทานนะครับ วัตถุ ก้อนหนึ่งนะครับมวลสองกิโลกรัมนะครับอ่าสองกิโลกรัมนะครับ ถูกดันติดกำแพงด้วยแรง F นะครับอ่าดันเข้านะครับ ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างวัตถุกับพื้นกำแพงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับคือค่ามิวนั่นเองนะครับมิว ศูนย์จุดหนึ่ง จงหาแรง F ที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง A เท่ากับหนึ่งนะครับ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ก็คือจงหาแรง F นะครับอ่าทีนี้ เราก็มาวิเคราะห์นะครับ การที่ มันไม่ได้เคลื่อนในแนวซ้ายขวานะครับแสดงว่า แรงซ้ายมันจะต้องเท่ากับแรงขวาอยู่นะครับเวลาเราดันเข้ากำแพงกำแพงก็ดันออกมา N นะครับเราเขียนแรงแบบนี้นะครับ แล้ว วัตถุมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับก็คือลากลงมายี่สิบเลยนะครับก็คือคูณด้วยสิบนะครับ ส่วนแรง F นะครับขึ้น ข้างบนนะครับเพราะว่ามันถลายลงนะครับ แรง F คือแรงเสียดทานนะครับ F เล็กนะครับ ทีนี้ เราจะบอกว่าแรงซ้ายเท่ากับแรงขวาได้อยู่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เคลื่อนแนวซ้ายขวาแต่มันเคลื่อนลงนะครับแล้วเคลื่อนลงเนี่ย เราจะใช้แรงเคลื่อนเท่ากับแรงลงไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ ความเร่งมันไม่เท่ากับศูนย์นะครับหรือว่ามันไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่หรือว่ามันไม่ได้ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับดังนั้นเราจึงต้องใช้กฎข้อที่สองของนิวตันนะครับก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ แล้วเอา A เอาแรงในทิศ A ตั้งแรงอะไรที่อยู่ในทิศ A นะครับ ก็คือแรงยี่สิบ ก็คือน้ำหนักก็เอายี่สิบตั้งลบด้วยแรงที่อยู่ตรงข้ามก็คือแรง F เห็นไหมครับ เท่ากับ เอ็ม เอ แบบนี้ นะครับ ส่วนแรงขวานะครับก็คือตั้งว่า F เท่ากับ N เลยนะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีการเคลื่อนไปทางซ้ายหรือขวานะครับ ทีนี้ เราก็ใส่เป็น แรงเสียดทาน F เล็กเท่ากับ mu n นะครับเท่ากับ เอ็ม เอ เหมือนเดิม ทีนี้ครูก็แทน mu n ด้วยด้วย mu f เพราะว่าตอนนี้แรงซ้ายมันเท่ากับแรงขวานะครับ ทีนี้ก็แทนค่ายี่สิบลบ mu ศูนย์จุดหนึ่ง F เท่ากับสองนะครับ m คือสอง คูณกับ a คือหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ได้ ย้ายนะครับย้ายสองนะครับไปลบอีกฝั่งแล้วก็ย้าย ศูนย์จุดหนึ่ง f ไปอีกฝั่งก็กลายเป็นบวกนะครับ ทีนี้ก็ลบได้สิบแปดนะครับสิบแปดเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง f แล้วก็เอา ศูนย์จุดหนึ่ง ไปหาร นะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบนิวตันนะครับที่ทำให้ วัตถุเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งหนึ่งเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ก็ตอบข้อสองนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ